ความเสี่ยงของบริษัท Microstrategy ถ้าเกิดมีการระดมทุนโดยใช้หุ้นกู้ถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อจะเอาไปซื้อ Bitcoin จะเกิดอะไรขึ้น และอันนี้อาจจะส่งผลต่อรายได้ของบริษัทและความน่าเชื่อถือของบริษัทในระยะยาว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับของ Microstrategy หรือ Michael Saylor อีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจาก Michael Saylor หรือ Microstrategy นะครับ ได้ระดมทุนนะครับ โดยขายหุ้นกู้ถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ เพื่อจะเอาไปซื้อ Bitcoin นะครับ ก็ข่าวนี้เป็นข่าวดังเลย ทำให้มีสำนักข่าวต่างๆเนี่ยออกมาทำข่าวเรื่องนี้เป็นจำนวนมากนะครับอันนี้เป็นความเห็นจากโคลินวูนะครับ นักข่าวด้านคริปโตชาวจีน เขาได้แชร์ชาร์ตที่แสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นของ Microstrategy นะครับ และการลดลงของหุ้น Tesla และ Coinbase นะครับ หาก Microstrategy นะครับ ซื้อ Bitcoin เพิ่มขึ้นอีกจากการถือครองในปัจจุบันนะครับ นี่อาจจะกลายเป็นกองทุน Bitcoin อี ที เอฟ ได้เลย คือกองทุนที่ลงทุนเป็นหุ้นนะครับ โดยใช้ Bitcoin นะครับ เป็นสินทรัพย์นะครับ ที่แสดงมูลค่านะครับ ดังนั้นคนที่จะเข้าไปเล่นนะครับ ก็จะซื้อขายคล้ายๆหุ้นเลยทีเดียวนะครับ แต่เป็นกองทุนเกี่ยวกับ Bitcoin นั่นแหละนะครับ ฉะนั้นไอการที่บริษัท Microstrategy นะครับ จะขายหุ้นขนาดนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นหุ้นแปรสภาพนะครับ ถ้าในกรณีที่บริษัท Microstrategy นะครับ มีราคาหุ้นนะครับ ที่ต่ำลงนะครับ สิ่งที่ตามมาคือภาระเรื่องหนี้นะครับ และก็รายได้นะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นเราก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าการที่ Microstrategy นะครับ ในระยะ short term นะครับ หรือระยะสั้นเนี้ย หุ้นกู้เนี่ยขึ้นอย่างแรงเลยนะครับ แล้วก็หุ้นของ Microstrategy นะครับ ก็ขึ้นอย่างแรงเลย เพราะผู้คนนะครับก็มั่นใจใน Michael Saylor นะครับ ว่าเขาเนี่ยจะสามารถสร้างกำไรนะครับ ที่จะได้จาก Bitcoin เนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะครับ โดยการเทรด Bitcoin เนี่ยแหละนะครับ และเราก็จะเห็นนะครับว่าสิ่งนี้ความแน่วแน่และปฏิภาณนะครับ ในตอนนี้ของบริษัท Microstrategy ก็จะเห็นได้มากกว่า Tesla และ Coinbase นะครับ Coinbase เนี่ยก็เสียดายเหมือนกันเนาะ ก็เข้าไปในหุ้นนะครับ ที่ยอมรับอย่าง NASDAQ นะครับ แล้วก็ หุ้นเกี่ยวกับคริปโตนะครับคริปโตหุ้นเนี่ยนะครับก็ขายหุ้นทิ้งนะครับทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยร่วงไปอย่างรุนแรงรวมถึงเทสลาด้วยที่เขาพยายามที่จะออกมาใช้สื่อนะครับเพื่อจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับก็คือติดตามไปกับสื่อให้เขาเนี่ยให้ผู้คนเนี่ยจดจำ อีลอน มัสก์นะครับในฐานะที่เขาเป็น ซี อี โอ ของ Tesla นะครับแล้วก็เป็นคนที่เป็นดารานะครับและคนที่เป็นนักธุรกิจที่คนชื่นชอบในวงการของคริปโตเคอเรนซีนะครับสาเหตุนี้เองนะครับที่อีลอน มัสก์พยายามที่จะทำสื่อเนี่ยที่จะเกาะกระแสนะครับก็เลยไปพลาด ส่วนหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมรับในเงินสกุล Bitcoin นะครับในการชำระเงิน เป็น ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับกับผลิตภัณฑ์ของ Tesla นะครับนั้นอีลอน มัสก์ก็ได้ออกมาอย่างนี้นะครับทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยร่วงลงไปอีกนะครับนั่นแหละครับเป็นจุดแตกหักสองอันนะครับสองบริษัทที่ทำให้ราคาของหุ้นนะครับและราคาของความน่าเชื่อถือของใน วงการของคริปโตเคอเรนซีน้อยลงครับ ในนี้นะครับเขาให้เห็นตารางของ CoinReview นะครับแชร์ให้เห็นว่าหุ้น Microstrategy เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในขณะที่ราคาหุ้น Tesla และ Coinbase นะครับเป็นบริษัทสกุลเงินดิจิตอลขนาดรายใหญ่เลยทีเดียวและ Square นะครับหรือ Jack Dorsey นะครับที่เป็น ซี อี โอ ของ ซี ที โอ ของ Twitter นะครับแล้วก็ Square ก็ปรับลดลงนะครับหุ้น Coin นะครับลดลงถึง สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Square นะครับของ Jack Dorsey ร่วงลง หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มิก อ่า Michael Saylor นะครับเพิ่งประกาศว่าบริษัทธุรกิจซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่เนี่ยของเขาตั้งใจที่จะขายหุ้นมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เพื่อนำไปซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมนะครับราคาหุ้นลดของ Tesla เนี่ยลดลงหลังจากทำจุดสูงสุดที่ หกร้อยสามสิบจุดแปด ดอลลาร์นะครับต่อหุ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปัจจัยหนึ่งที่ผลักดันให้ราคาของ Tesla นะครับลดลงก็เนื่องจากว่า Tesla ดันไป ทางอีลอน มัสก์ดันไปปากดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับการที่จะไม่รับเงิน Bitcoin มาชำระเป็นเงินสกุลนะครับในบริษัทของตัวเองนะครับ ฉะนั้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่รถยนต์ไฟฟ้าราคาหุ้นเพิ่มขึ้น หกร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์หลังจากนั้นราคาก็ตกลงมาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสอง ดอลลาร์นะครับปัญหาสุดท้ายที่เราได้พูดถึงที่เราได้จั่วหัวนะครับถ้า เกิดว่า ราคา หุ้นแปลงสภาพนะครับของ บริษัท Microstrategy เนี่ยมันลดลง จะมีอะไรเกิดขึ้น เรามาดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ Microstrategy ได้ถือครอง Bitcoin เนี่ยประมาณ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้า Bitcoin นะครับ ไว้ในคลังของบริษัท ซึ่งเป็นมูลค่า Fiat Currency ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ โดยประมาณนั้น อูสันนิษฐานว่าหากบริษัทเนี่ยซื้อ Bitcoin มากขึ้น บริษัทจะกลายเป็นกองทุน Btc และ อี ที เอฟ ได้เลยทีเดียว คือ Bitcoin อี ที เอฟ นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อต้นปีนะครับ ทาง ไมเคิลเซเลอร์นะครับ ก็ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ เขาพูดอย่างหนึ่งนะครับ เขาอธิบายว่า Bitcoin ไม่ใช่หลักทรัพย์และ ไอ ซี นะครับ ของบริษัทการลงทุน หรือกองทุน อี ที เอฟ อี ที เอฟ นะครับ นักข่าวก็ยังเชื่อว่าหากหุ้นของ Microstrategy นะครับ ลดลงต่ำกว่า สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แรงกดดันมาต่อหุ้นนะครับ ผู้แปลงสภาพอาจเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลนะครับ เนื่องจากจำนวนอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ ซึ่งทางบริษัทมีต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายอยู่ หกจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนดอกเบี้ยนะครับ ถึง สามสิบจุดหกสองห้า ล้านดอลลาร์ต่อปี หากราคาหุ้นของ Microstrategy นะครับ ลดลงตัวอย่างเช่น หากราคาลดลงต่ำกว่า สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แรงกดดันต่อพันธบัตรการแปลงสภาพที่ต้องเผชิญอยู่เป็นมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดหุ้นต่างๆเนี่ยนะครับ ของ Microstrategy นะครับ มันลดลงนะครับ แล้วก็ในเวลานั้นนะครับ Microstrategy นะต้องมีการใช้นะครับ อ่า cash flow จำนวนมหาศาลที่จะปะนะครับ ในการ ในการปะนะครับ ที่จะเป็นราย รายได้นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นต่างๆ รวมถึงถ้าหุ้นลดลงนะครับ คนก็จะถอนออกจากหุ้นแปรสภาพของเขานะครับ เราก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ ซึ่งปัญหานี้เราก็ต้องไปว่ากันต่อไปนะ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่บริษัท Microstrategy นะครับ หุ้นตกนะครับ และหุ้นนี้เป็นหุ้นที่เกิดจากการแปลงสภาพนะครับ คือการเอาไปซื้อ Bitcoin นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือการขาด สภาพคล่องนะครับของ บริษัท Microstrategy นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเหมือนทองคำนะครับ ถ้า Bitcoin ไม่มีการซื้อไม่มีการ ขายนะครับ ก็จะไม่เกิดรายได้ มันเป็นแค่การเก็งกำไรนะครับ ฉะนั้นการซื้อครั้งนี้ของ Microstrategy นะครับ เขาก็หวังนะครับว่าเขาจะกะได้จะเป็น Bitcoin นะครับ ผู้ถือบริษัทที่ถือ Bitcoin อันดับหนึ่ง และจะเป็นที่หนึ่งนะครับ นั้นการจะเป็นที่หนึ่งมันก็ดีนะครับ เหมือนกับคุณเนี่ยก็ซื้อทองคำเอาไว้นะครับ อยู่ในบริษัทของตัวเองที่เป็นจำนวนมาก อาจจะเป็นทองคำแท่งหรืออะไรพวกนี้นะครับ ผลปรากฏว่าในระยะหนึ่งนะครับ คุณรู้อยู่แล้วว่า ในช่วงเวลานี้มัน รายได้เนี่ยมันมาแน่นอนนะครับ ทองคำมันขึ้นเนี่ย Bitcoin มันขึ้นนะครับ นั้น อ่าคุณก็ต้องขายนะครับ ในช่วงที่ราคามันขึ้นเป็นระยะเป็นระยะนะครับ และสำหรับการที่คุณจะออกหุ้นกู้เหล่านี้นะครับ คุณก็ต้องจ่ายเงินให้กับ คนที่เป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะครับ อย่างตรงเวลา ถ้าไม่ตรงเวลานะครับ ก็จะเกิดสภาวะที่ คนไม่ไว้ใจนะครับ ในบริษัท Microstrategy นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายของบริษัทได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ที่จะต้องหาเงินนะครับ สดสำรองนะครับ ที่จะหมุนออกเอาออกมาใช้ หรือว่าบางครั้ง บริษัท Microstrategy ต้องขาย Bitcoin ออกไปก่อนนะครับ เป็นช่วงระยะระยะนะครับ อาจจะตอนนั้นนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องเงินมากก็อาจจะประสบกับปัญหาความการขาดทุนเรื่องนี้เป็นเป็นต้นนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็ยังเป็นข้อสรุปได้ในระยะยาว และวันนี้ผมอาจจะใช้ความคิดเห็นส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดนะครับ หรือว่าอาจจะมีตรรกะที่ ไม่ได้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ การคาดเดาขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะเรา อยากให้ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้น เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ ไลน์ กลุ่มนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ได้ได้ติดตามชม คอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ Cryptocurrency หรือ Microstrategy ด้วยกันเราจะมีการอัปเดตบ่อยหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็คือน่าจะทุกวัน เรามี สี่ ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook YouTube และ ไลน์ กลุ่ม ไลน์ กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ข้างในก็จะมีความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะครับ อาจจะเป็นการเทรดรายวัน ความรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency ข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ก็สามารถเข้าไปในกลุ่มได้เลยนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่แถบชุมชนใต้โพสต์นี้ ถ้าไม่เจอนะครับ ก็เข้ามาทักกับเราได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ